ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็ จะมาเป็นกล่องนะ กล่องเขาก็เป็นลายน่ารักแบบนี้แต่ แจ้งก่อนนะคะ กล่องเขาอาจจะมีบุบบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เนื่องจากการขนส่งก็ ก็มีทุกใบอะค่ะ นิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่มีผลกับการใช้งานด้านในนะคะ ก็คือรุ่นนี้เขามาเป็นเซ็ตกล่องทางร้านก็เลยเอากล่องเข้ามาให้ด้วยนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าตัวนี้เขาก็จะให้มาสองอย่างนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นตัวพวงกุญแจนะคะ พวงกุญแจตัวนี้เขาก็หลักๆเขาจะเป็นลาย C สีขาวนะ เป็นลาย C สีขาวแล้วก็เป็นตัวพิมพ์ลายนะคะ เป็นพิมพ์ลายรถไฟนะ ตัวพวงกุญแจตัวนี้ด้านในเขามีกระจกนะคะ นี่นะ อุ้ยปิว ด้านในเขาเป็นกระจกนะ อ่ะ นี่นะคะ ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็จบนะคะสำหรับพวงกุญแจ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องสำอาง เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางไม่ใช่กล่องนะคะ เป็นกระเป๋านะ อ่ะ ก็ดึงออกมาไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เขาจะติดตัวล็อกนะ นุ่นพยายามจะไม่เอาออกก็คือส่งให้ลูกค้าแบบปกติ เขาก็เป็นกล่องเหลี่ยมๆธรรมดาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนทรงกล่องทั่วไปเนอะ กล่องเครื่องสำอางนะคะ ด้านในก็เป็นช่องโล่งๆอะค่ะ ไม่มีอะไร ด้านหน้าเขาก็จะพิมพ์เป็นพิมพ์ลายตัวนี้นะคะ โลโก้ตรงนี้เป็นโลโก้ปั๊มนะ เป็นโลโก้ปั๊มนูนนะคะ ไม่ใช่ตัวสกรีนนะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดกล่องใบนี้ให้ดีกว่า คือมันไม่สามารถถอดออกมารีวิวให้ได้นะคะ นุ่นไม่อยากแกะเนอะ อ่า ความยาวเขาประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ความยาวเขาประมาณเจ็ดนิ้ว แล้วก็ความสูงของเขา ประมาณสี่นิ้วนิดๆนะคะ ประมาณสี่นิ้วนิดๆ อุ้ย ส่วนความกว้างของเขา ความกว้างของเขาตรงนี้นะคะ ความกว้างเขาสองนิ้วครึ่งนะคะ ก็สามารถ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนตัวพวงกุญแจนะ เดี๋ยวนุ่นวัด เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางให้แล้วกันนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางตัวพวงกุญแจตัวนี้สองนิ้วครึ่ง ก็ใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรสำหรับตัวนี้ก็แจ้งได้นะคะ ก็ยังไงก็ มีอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่นะคะ